ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผม วันนี้ก็อยู่กันในเกมยันเดเระ Demo เช่นเคยนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะปอใช้ mod นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปอก็จะมาฆ่าโอกะนะคะ ที่เป็นศัตรูหัวใจของยันจังนะคะ โอเค นางเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรม ชมรมอาถรรพ์น่ะ คือแบบว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะ โอกะเธออยู่ไหนเหรอจ๊ะ ฉันอยู่ห้องนี้อ้าวไม่เห็นโอกะเลยอะโอกะหายไปไหนเนี่ย คือนางเนี่ยจะอยู่ห้องนี้นะคะ เดี๋ยวปอเนี่ยจะลองเอามีดอันนี้นะคะ ไปฆ่าคนแล้วก็เอามาใส่ที่หัวกะโหลกนี้ดูนะคะ อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ โอเค ปอจะไปเข้าชมรมวาดรูปค่ะทุกคน น่าจะอยู่ข้างบนนะคะ อ๋อ นี่ไง ปอเจอแล้ว ชมรมวาดรูปนะคะ หวัดดี คือฉันน่ะอยากจะเข้าชมรมน่ะ
Oh,
อ๋อ ได้สิครับยันจัง
hi. Joining us?
ขอบคุณนะสุดหล่อ
How nice.
เฮ้ย เราก็ได้หมวกมาแล้วนะคะ เราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะคะ ฉันต้องการชุดกันเปื้อนนะโอ้ สวยมาก เป็นไง คือเข้ากับทรงผมทรงนี้มากเลยอะไปค่ะ คือเราต้องหาเหยื่อรายแรกนะคะ ที่ชอบอยู่คนเดียวอะก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือผู้ชายที่อยู่ในห้องเย็บผ้าเลยค่ะ คือเหมาะที่สุดแล้วนะคะ ในการฆ่าคนนะคะ หวัดดีเพื่อน ขอโทษนะ ขอลองของหน่อยดิ โอเคครับ <laughs> โอเค โอเค มา แล้วเราก็จะเอามีดที่เปื้อนเลือดอันนี้นะคะ มาใส่ตรงหัวกะโหลกค่ะ อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ เฮ้ย บอกแล้ว ว่าต้องใช่ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมันน่ากลัวจังเลย ทุกคน นี่มันที่ไหน โอ้ my god เฮ้ย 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 พวกเขาคืออะไรอ่ะ พวกเขาคือเทพกันเหรอ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะ แปลว่า ไอคนที่มันอยู่ในชมรมนี้เนี่ย แม่งน่ากลัวทุกคนเลยนี่หว่าคือปอก็แบบว่าอยากรู้ก็เลยลองดูนะคะปรากฏว่าเฮ้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นจริงนะคะมาค่ะปอก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะเดี๋ยวปอเนี่ยจะให้ยันตังนะคะเข้าเรียนก่อนดีกว่านะคะทุกคนไปลุยครับลุยกันเลยเข้าเรียนกัน เราจะอัพเป็นพลังกายแล้วกันเนาะโอเค ไปครับ คือปออยากรู้ว่าโอกะนะคะจะไปกินข้าวที่ไหนจ้าไปเราไปตามล่าหาโอกะกันดีกว่านะคะคือปอหาโอกะไม่เจอเลยว่ะนางไปอยู่ไหนของนางวะเนี่ย มีคนบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะคือน้องสาวของ พระเอกใช่ไหมก็ว่าอยู่เนาะอ๋อก็แปลว่าน้องเนี่ยมายืนเฝ้างี้หรออ๋อก็คือห่วงว่างั้นเถอะแหม ทำเป็นห่วงพี่ชายอยากตายเหรอฮะหล่อนเฮ้อ จะเอาใช่ไหม ไม่ค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเราต้องหาโอกะให้เจอเว้ยเฮ้ยแล้วคือน้องจะไปนั่งกินข้าวไหนอะอ๋อน้องมานั่งตรงนี้แทนเหรอไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา โอเค โอกะโอกะโอกะอยู่ไหนเนาะหรือว่าอยู่หน้าชมรมวะ ก็เป็นไปได้นะคะ เฮ้ย นั่นไง ต้องใช่แน่ๆเลย อ้าว ฉันเจอตัวเธอแล้วกว่าจะหาตัวเจอมานี่สิไงทำเป็นเขินกล้อง
Hands first emperor.
อ่าฮะ
How am I supposed to write a report about this guy if there's only like one?
เราก็จะมา ทำ quest เหมือนเดิม นะคะ
This is seriously stressing me out.
ได้เลย
Really? You have an idea? If it works out, please.
ต้องการหนังสือใช่ไหม พอดีว่าฉันน่ะ
God, I'm so accustomed to using the internet, I completely forgot.
Oh my god ขอบคุณนะยันจังไม่เป็นไรจ้า แค่นี้เนี่ยสบายสบายเอาล่ะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะ วิ่งไปที่ห้องพยาบาลนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ฆ่านางแบบว่าเฉยๆเว้ยคือมันดูธรรมดาเกินไปนะคะ อะไรมีปัญหาเหรอ เดี๋ยวเจอกันแน่ๆเดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่โอเคทุกคนขโมยกัน เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ได้มาฆ่าแบบเฉยๆนะคะเราเนี่ยจะมาใช้งานนางค่ะให้นางฆ่าคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็ฆ่าตัวเองตาม ค่ะ
What do you need?
โหดร้ายมากๆเลยนะคะผมขอยาสลบ1
Pleasure.
ขวดครับผมได้เลยกันจังจัดไป ขอบคุณนะคะ ว่าแต่เราต้องขึ้นไปหาหัวหน้าชมรมนะคะเพื่อขอออกจากชมรมนี้นะคะ
Oh.
ฉันอยากจะมาลาออก น่ะ
Leaving us?
ใช่ แล้ว
Okay then.
ฉันเบื่อแล้ว <laughs> คือไม่รู้ว่าเราจะเข้าชมรม gaming ได้เลยหรือเปล่านะคะหรือว่าต้องรอพรุ่งนี้หรือเปล่าปอก็ไม่แน่ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะชมรม gaming สวัสดี
Why are you
You don't need
ขอเข้าชมรมหน่อย
interrupting me?
Okay.
เฮ้ยได้ด้วยว่ะสวยเลยมา up skill มือเบาเหมือนเดิมนะคะ โอเคครับในการที่เราเนี่ยจะฉีดยาไข่นะคะก็ต้องมือเบาๆนะคะอย่ามือหนักเชียวเด้อมา สวัสดีโอกา
Oh.
ฉันต้องกา รให้เธอตามฉันมาน่ะเธอพอจะว่างไหมโอเค
Hello there.
เฮ้ยนางตามเรามาด้วยว่ะมา <laughs> เธอเตรียมตัวได้เลยอ้าวทุกคนผิดทางขอโทษทางนี้โอกะเธอนี่มันก็โง่อยู่นะ <laughs> เอ้า เดี๋ยวทำไมรุ่นพี่มานั่งคนเดียวตรงนี้วะ <laughs> โอเคตามฉันมาเลยจะโอกาขาอย่าหยุดเดินเชียวล่ะมามะมามะมามะ เราจะมาจับตัวนางกลับบ้านกันนะคะมาเร็วมาเร็วเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับมาก่อน เดี๋ยวเธอเธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละอย่าหันหลังมาเชียวล่ะโอกะ ขอโทษนะ แต่ ฉันต้องทำจริงๆ ฉีดยาสลบนะคะเรียบร้อยโอกะเสร็จเราแล้วค่ะ ทำการลากนางมาเลยครับนี่ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเกมบั๊กเลย ตกกระจายหมดเลย เรียบร้อยขำแป๊บ <laughs> ในที่สุดนะคะ เราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เป็นมารหัวใจของเราเหมือนกันนะคะหวัดดี ลายต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นเธออย่างแน่นอนเลยจ้ะคอยดูนะคนที่บังอาจมายุ่งกับรุ่นพี่ของฉันจะต้องตายทุกคนเฮ้อเฮ้อ แล้วก็เธอด้วยเช่นกันฮึ ฮึฮึ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วงน่ะไปค่ะทุกคนเราขึ้นชั้นเรียนกลับบ้านกันดีกว่านะคะเพราะว่านี่มันก็คือบ่ายโมงกว่าแล้วเนาะไปค่ะกลับบ้านค่ะ ตรึง กลับบ้านแล้ว bye bye ค่ะคุณครูแล้วเจอกันนะครับเฮ้ยคือปออยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจับตัวทั้งสองคนล่ะมันจะได้ปะวะเฮ้ย ไม่น่าได้นะคะเนาะก็ถ้าใครที่พอจะรู้ก็สามารถเม้นบอกปอได้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถจับตัวคนเนี่ยกลับบ้านถึง2คนได้ไหมนะคะ นี่ มีคนหายตัวไป ใช่แล้ว ฝีมือของฉันเองน่ะ <laughs> โอเคสวัสดีโอกะ ฮ่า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 โอกะของฉัน ฉันจะขังเธอในนี้18 ชั่วโมง Stop No อย่าทำแบบนี้นะยันจังปล่อยฉันไป ไม่ฉันจะขังเธอให้ตายไปเลยโอกะเพราะว่าเธอน่ะมันน่ากลัว ไป ขังต่อค่ะ ไม่ ไม่นะ not that ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน โอ้โห แอบสงสารนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ค่ะทุกคนเราจะไม่ใจอ่อน เด็ดขาดเลยนะคะ โอกาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือนางไม่มีสติแล้วนะคะ คือแบบว่าตาลอย ไร้ความหวัง No
Why are you doing this?
ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ <laughs> นอนดีกว่า ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ายันจังหรือว่าโอกะที่น่ากลัวนะคะ ไม่รู้ว่าใครน่ากลัวกว่ากันนะ โอกะ ได้เวลาออกโรงแล้วโอกาโอเค ถึงโรงเรียนแล้วคือปออยากรู้ว่า เราให้โอกาสเนี่ยไปฆ่ารุ่นพี่เลยปะวะอยากรู้อะ รุ่นพี่คะ ฆ่าไม่ได้นี่หว่า แย่จุง
Are you okay?
ไม่โอเคเลยค่ะรุ่นพี่ รุ่นพี่ ฉันอยากฆ่ารุ่นพี่อะค่ะรุ่นพี่ ทำไมเราฆ่ารุ่นพี่ไม่ได้วะมานี่สิเธอเป็นน้องสาวของรุ่นพี่ใช่ไหม <laughs> ในเมื่อถ้าเราเนี่ยไม่สามารถฆ่ารุ่นพี่ได้นะคะเราก็จะส่งโอกะนะคะไปฆ่าน้องสาวของรุ่นพี่นะคะทุกคนเป็นไง เป็นยังไงโคตรเลวเลย <laughs> สวัสดีนางพยาบาล เอ๊ะเราจะฆ่านางพยาบาลดีวะทุกคนอันไหนมันน่าสนใจกว่ากันล่ะแต่ว่าพยาบาลเนี่ยปอไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะฆ่าได้หรือเปล่านะคะอาจจะแบบว่า อาจจะเก่งไงเนาะนี่แน่หยิบมีดโชว์แม่งเลยฉันไม่กลัวเธอหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะ
What do you
มีมอดช่วยนะ <laughs> โคตรขี้โกงโอกะโอกะอยู่ไหนฉันเอามีดมาให้เธอแล้วโอกะเอ้าโอกะไม่ได้มาหรอ ทุกคน เอ้าโอกะปอไม่เห็นเจอโอกะเลยอ่ะเอ้า เอาเดี๋ยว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  คือเกมบั๊กใช่ไหมทุกคนปอหาโอกะเจอแล้วค่ะนางขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะโอ้โหปอก็หาตั้งนานแน่เอาล่ะครับ มา เรามาเริ่มกันดีกว่า เธอต้องไปฆ่าให้ฉันเดี๋ยวนี้นี่คือน้องสาวของพระเอกของเรานะคะจับไปโอกะ คิวคิว คิว ไปเลยโอกะเธอจะต้องเป็นทาสฉัน ก็อย่างที่ปอบอกไปนะคะว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะฆ่าพระเอกไม่ได้แต่เราก็ฆ่าน้องสาวเขาได้นะคะ <laughs> ให้เขาเนี่ยใจสลายนะคะคือโอกะแบบว่าน่ากลัวมากแม่ดูดิ โอกะเอาล่ะฮะ เราจะมาดูรุ่นพี่นะคะ ใจสลายกันนะคะก็คือที่ปอเพิ่งบอกไปนะคะว่าปอเนี่ยเบื่อขี้หน้ารุ่นพี่เว้ยคืออยากให้ยันจังเนี่ยหาผู้ชายใหม่สักทีนะคะแต่ก็ทำไม่ได้ไงจริงมาแล้วมาแล้ว เธอตายแน่ <laughs> เอาแล้วมาแล้ว นี่แน่ <laughs> เรียบร้อยนี่แน่นี่แน่ <laughs> ในที่สุดน้องสาวของรุ่นพี่ก็ตายต่อหน้าต่อตาเลยนะคะลาก่อนโอกะขอบคุณนะ เรียบร้อยนะคะ น้ำมะเขือเทศพุ่งเลยนะคะ ศพเด้งเป็นสองคนเลยนะคะ เอาล่ะครับ ก็คือนอนตายคู่เลยนะคะทุกคน <laughs> ไม่น่าเลย โอกะและน้องสาวของรุ่นพี่นะคะ อะไร เธอกลัวอะไรหรอ ฉันกลัวสิยันจัง เธอเห็นไหม อ๋อ ฉันก็เห็นนะ แต่ว่าเฉยๆน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว หัวร้อน หัวร้อน <laughs> เฮ้ยจ้า มีคนวิ่งมาเจอศพแล้วนะคะ อ้าว เดี๋ยว เฮ้ย เกมบั๊ก รุ่นพี่โอเคไหมคะ อะไรเนี่ย เกมบั๊กอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เอาล่ะครับ แล้วเราก็ได้กำจัดหนามหัวใจนะคะ โอกะนะคะ แล้วก็น้องสาวของรุ่นพี่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย ยันจังขอตัวค่ะ บ๊ายบาย <laughs>